สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้องหักกระโพดเลยพี่น้อง รอบนี้ ให้นี่รอบสุดท้ายเลยบัดนี้ ฝากป้าป้าลุงลุงอุดหนุนนี่เด้อมีแต่ผักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ขายบ่แพงจ้า ผักละเศร้าบาทเศร้าบาท
พักนะ
ปลาตัว เนาะ ท่านผู้ใดถือภาคนี่ตั้งสิโศกดี
<laughs> เห็นกระใหญ่
ใหญ่แห้งอะไร
พักน้ำสือ
เห็นกระใหญ่
เดี๋ยวมันหาคนใดวะ
อุ้ยเอาไปโน่ปลาสอบไหมสอบไหมมันแบกก็ได้มันจังบ่นั่นน่ะมันจังบ่เหีย
หาเอาไปหมดแล้วเนาะ
หักออกเบิดโลด
มาเด้อ
อืม ไปเอากระสอบมาไหม ได้สามสอบเลยพี่น้อง สามสอบแล้วจ้า
สามสอบเตะ
สามสอบเต็มๆเลยโอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่เลยพี่น้องมึงเนี่ย เนี่ย ดูผมมันบูมาเลยอีกเลย
โอ้บส
หมากใหญ่อันนี้นะอ่ะ
ตานะบสละโอ้แท้กระบูไป
เออตัวหักงู
แท้กระใกล้โอ้ยังขี้โคง
จะโขงไปเหียงเนาะ
อีห้าส่งมันลงกับมาไปซื้อส่งมันอ้าวมาเนี่ยนะ ยายมานี่นะ
ยังกระใหญ่แล้วเยอะ
น่าเห็น
โอ้
ไม่ทอดตัว
อ่า
แขนว่าแขนมึงใหญ่ยังบ่ถอมมากระโพดเนาะ
ทำค่ะ
มึงไหนพี่น้อง อืมโน่นี่ ไปไว้ไว้
สบายดีป่ะลูก
ผู้ย่านพีนะ โทษมินี่มาลัด นะโต๊ะกลางนั่นก็จะว่าได้เลยบ่จัก งัวควายฮะรวยเละอีกแล้วมาเอิญนี่ บ่ไปไซอีกแล้ว กินมักซาลี เลี้ยงมือโน่เลี้ยงมือ <coughs> สีแล้วแล้วพี่น้องแป๊บเดียวนะคะกับขามาหัก มัน มันหักง่ายสบาย กดเกียร์กดเกียร์ หมากน้อยมันก็มีน้อยเยอะเนาะ เก็บเอาหมากน้อยมันนี่ เดี๋ยวแล้วไอ้โน่ไอ้แล้ว เลี้ยงมือเลี้ยงมือ เขาเก็บเมื่อวานนี่แต่ว่าเนาะ เนี่ยตัวนั้นก็มอยดำเลย แก่แล้วพี่จ๊ะ <laughs> บูไปอีกเนาะ เต็มอีกแล้วบอกเอามา
เบิดแล้วก็ชอบ
เนี่ยนะกระสอบนะ
เล็กจะไปกดดอก
เออกระสอบนะก็เอารถนี่เป็นยัง สีเบิร์ดนะ <coughs> ได้สี่สอบแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อไอ้บจักนี่
สอนเด้
ตัวซุ่มเนาะแบบอันนั้นเนาะตัวไห้นี่นะเขียวเขียวเลย
ไปแล้วก็
อืมมันแตกมันบีไปจุ่มมาปลูกใหม่แบบนั้น
อ่าตัวพี่น้องปไปเอื้อยเห็ด
บุเบียบุเบียแล้วบ่เยอะ
เดี๋ยวเห็ดแป๊บเดียว
<coughs> เห็นไว้ไอ้หนูเนาะบ่ท่านฮอดคน ฮักซ้ำ
ค่อยเป็นค่อยไป
ถูกค่อยปิดค่อยไป
ค่อยเป็น
ค่อยเป็นจะไปจังได้แต่เป็นสิตกดินเลย อ่าเพื่อแผดอีกไอ้ มันโคตรชาแผดตรงนั้น
ได้หมายเดียว เย้ย ฮะ มึงเป็นผู้ทำลายล้างเหรอ แน่นอน
ฮักโกยฮักโกยฮักโกย
ทุกอย่างยังสดหรอฟ้า
หาบ่ได้ยากเลือกเนาะ
มือขุดหน้า
เรือสอบเดี๋ยวนี้ นะเรือสองผัก เรือสองผัก
เก็บสิ ที่มา
มังแกนอยู่ทางนี้ได้บังกรน้อยฮะ
ฮะของเบอร์ไทยจมได้บอกคุณอา
มันบ่ได้ได้สุ่มนะ สามหมาเคียงกันนี่เอ้ย
ไม่จงค่ะ
เออนี่เอ้ยทั้งหนามั้งนี่สามหมานี่มันได้อยู่
ไม่จงค่ะเอ้ย มาจงสักหมากแหละ ไม่ค่ะ
ยังร้ายในสาเทวน่ะนะปลาน่ะ
ไปเลย เขาเลือกไม่ใช่เหรอ
ได้หาสอบพี่น้องเลิศค่ะ
เลิศ เลิศ
เลิศ สอบที่หก แม่นบอกแม่นเลยเนาะ แถวนี้ได้หลายเลย แถวนี้ได้หลายกว่าแถวนั้น สามสอบสามสอบครึ่งผมจัง
เอาหล่น เนาะ แล้วไหลห้าออกไปเลย
บอสตัวนี้
ใหญ่กว่าหัวหนู
ส่งหรอก
<coughs> ไว้ไว้หนูไว้ไว้ สรุปแล้วบ่ได้เลือกเลยพี่น้อง เอาเบิด
มันแก่
ไม่ใหญ่ขึ้นนั่นลงมาใช่เนาะ
ไม่
อ้าวมาแล้วบ่สนะ
ไม่ย่อย
<laughs> ไม่ใหญ่ให้ก็ได้หลายเด้หาหกสอบผู้บัดนี้ สองสองเที่ยวนี่
ได้ละ
น่ะ ยังก็พักใหญ่ ว้ามีใหญ่มาประทันเดี๋ยวบางทีก็ฮักโกยฮักโกย เออ เหมือนงัวถึงเลขกันยังวะ คิว
บ่ถึงคนเลข
คิวคนผ่านไปถึงเลขเนาะ ถึงแต่งัว อย่าไปนำคนมาแบกก่อน ไปแบกออก อย่าเอาไรหนูมันนะก็เอาออกเลย
เบาๆหนึ่ง
เออใบก็ใส่มันเต็มรถ ไปมันเบิด
ช่องสอบก็ได้ มันบ่ได้หนัก
อืม หักเบิดเลยเนาะ แล้วก็มืออื่นก็สิเอ็น เอาออก
มืออื่นกะให้บ่าวซินเอาจักรตัดหญ้ามาตัดเอง
โอ้ยสิจ้าจัดหยาหยังเสียมฉับจุบฉับจุบ
เฮาสิเอาผ้าพันแล่นเลย
อืม
เฮาสิเอาแล่นไปห้อง
จะมาแต่เด็กสินะพระพันเลย
ลงมาบ่ ให้บ่าวซินเขามันสิ
หาบอกจินคนคุณเบี้ยวว้าย
มีบ่าวซิน
ตัวคือว่าอันนี้หมอนุ
แม่
เออ
ตอนแรกว่ามืออื่น พอเห็นแล้วลูกก็ตกใจ
มันเป็นน้ำมันแก่
ไม่แก่
ต้อง
พอดีไปเนี่ยพอดีบ่ได้แก่ดอก
เอาบริ
ไปไปออก
ห้าวอ่ะไปไปไปเนาะ
เกือบลังหัก
ไปปิดไฟหน่อยเด้อ
อ่า
มาจากนั้นงัวเกิดมา
อ่าลัง
ยันงัวหาขึ้นมา
ลังละ
คำคำพวก
อ่า
แบกดีๆไอ้โน่อย่าเอาเอ๊ะ น่ะน่ะ
ไปของป้าก็อีแม่นะ
จนได้แบกพี่น้องเอ้ยพวก
อีแม่ก็จนมาแหละ
<laughs> โน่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 น้ำมีใช่นี่คือไรรัวรัวแท้นี่นะ แล้วมอนี่เป่งน้ำไว้เลย พอซินอยู่ใช่เนาะ เอาเอ๊ะ
ยังไว้มุมเก่าเด้อ
ไปไปไปเอาไปไปใจใช่เฮ้ยเอาสายยังมาแทงเฮ้ยแมวเจน เอาสายยังคือมาบอลเก่า มันยังสิมีสัญญาณเนี่ย ระวังโน่จนไพ่สด
เฮาโอ้ยเครียดเลย เออ
เหน่ามึงเอ้ย เห็ดนี่ตกใจ เหลือส่งไม่ลูกมันก็
ขนาดนั้นไม่เก่งมันแบบ
ตัว ตัวสามเตียจากสอง
เอ้ยพวกกำลังหานสอบมักชลีออกมา ไม่ใหญ่มาก มากกว่าท่านน้ำซุ่มฮัก
บ่หักซ้ำเนาะแม่นเนาะ
อืมบ่ท่านเนี่ยฮะ
ห่วยเอื้อยมันหักโกยโกยอ้า
บ่สู้ผสมสู้บริการ
มันลองเบิ่งดูมันสดอยู่บ่
มันบริแห้งมันพอจุดจุดจุด
เออพอดาบ
พออันดาดเนาะ
หาดาบบ่พอทำหาดาบครับ
แต่ว่ามันแรกๆห่วยมันตำแห้งเลยนะ หมายังงิง เอาไปให้หยังอันรถเข็น <coughs> บงหวังเทิงเด้อเอียะ บงหวังเทิง เออมันจะมีสัญญาณ เออเดี๋ยวมาเรียน ยังจักสอบ เฮ้ยมาค้ามนี่จ้ะ
อือพอมันได้หมด
ไม่ได้เสียพร้อมเอาสอบมือพูด เอาขึ้นไป ขึ้นไปเรียนได้ไหม มันอยู่ใช่ปะ ป้า มังกร มังกร ไปเอา มันกระโพดเนี่ย ไปละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเบิ่งผักส้มนี่เด้อจ้า ได้หกสอบเฮ้ย
ชอบ
สองแถว เออไรบ่ มึงดูหมูกะทิมเลย